พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สาเหตุของความทุกข์ คือเราลืมไปแล้วว่าไม่มีอะไรยั่งยืน เราจึงยึดติดกับความสุข โดยหวังลมๆแล้งๆว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อมันเปลี่ยนไป เราผิดหวังและเกิดทุกข์ ในมุมมองของชาวบ้าน การเห็นพระที่ตนศรัทธาประพฤติตามพระวินัยเคร่งครัด ทำให้รู้สึกว่าการพ้นทุกข์ไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัย พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า แต่เป็นปุถุชนผู้ซึ่งเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ได้ค้นพบทางสงบอย่างสมบูรณ์ ไม่หวนถึงอดีต ไม่กังวลต่ออนาคต อยู่กับปัจจุบันขณะ ตอนนี้ฉันกำลังกวาดใบไม้ กวาดใบไม้ ใบแล้วใบเล่า
เราอยู่ข้างนอกมาก่อนเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขแต่เราไม่มีความสงบไม่มีความสงัดเลย แต่พอเราได้มาอยู่ป่าปุ๊บมันจะมีความรู้สึกเย็นแล้วก็สงบโดยอัตโนมัติ เพราะอะไรเพราะว่าป่านั้นไม่มีความปรุงแต่งน้อยกว่าข้างนอก
ทุกเจ็ดค่ำและสิบสี่ค่ำ ภิกษุจะรวมตัวกันปลงผม เป็นการสละแล้วซึ่งความงามทางกาย และแรงดึงดูดทางเพศ กิจกรรมนี้ไม่ใช่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ทว่าเป็นกุศโลบายเพื่อให้ภิกษุตระหนักว่า ตนคือใคร แล้วมีหน้าที่อะไร
เราเห็นคนสวยตามที่เป็นจริงแล้วแค่เปลือกนอกเท่านั้นที่มันสวยงาม เป็นแค่อะไรมาประชุมรวมกันเฉยๆพอเราไม่รู้สึกว่าเป็นชายเป็นหญิงเป็นของสวยงามเราก็ไม่รักไง ไม่เป็นของน่าเกลียดด้วยซ้ำไปในทางตรงกันข้ามไม่อยากผลักเข้าไปไม่อยากผลักออกไปไม่อยากดึงเข้ามา เห็นแล้วก็ผ่านไปมันจะเอาอะไรมาทุกข์
เวลาเดียวกัน ภิกษุจำนวนหนึ่งกำลังนำจีวรของตนและครูอาจารย์ไปที่โรงย้อม พระอินทธรรมโมเล่าให้ฟังว่า ซักย้อมจีวร เป็นกิจกรรมที่ต้องทำก่อนวันอุโบสถเรียกว่าวันโกน เริ่มตั้งแต่สับแก่นขนุน เป็นเรื่องของการฝึกความอดทน กว่าจะได้สัก กว่าจะได้ย้อม ต้องสับเป็นชั่วโมง กว่าจะติดเตาก่อไฟ ได้สีน้ำแก่นขนุน การซักย้อมให้ครูบาอาจารย์ มีวินัยบัญญัติ ต้องอยู่จนน้ำหยดสุดท้าย ขยับผ้าไม่ให้เป็นรอยเส้นตอนตากผ้า ถ้าผ้าครูบาอาจารย์มีรอย จะรู้ได้ทันทีว่า พระอุปัชฌาย์ใช้ไม่ได้ ทุกกิจกรรมเป็นเรื่องการฝึก เป็นเรื่องของการเตรียมตัวก่อนออกธุดงค์ทั้งสิ้น นอกจากกิจวัตรประจำวันในวัด อีกหน้าที่หนึ่งของภิกษุสงฆ์ คือการรับกิจนิมนต์ของชาวบ้านตามวาระสำคัญต่างๆ
ครับการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้นขอให้ท่านขึ้นทางด้านหน้านะครับ และก็การลงนั้นท่านจะลงได้สองทางคือทางด้าน ทางด้านทิศเหนือและทางด้านทิศใต้นะครับ
ในตามธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปก็คือมีความตาย เป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องเกิดมาแล้วก็จะก็จะต้องกลัวแต่ว่าแม้ว่าการมาบวชแล้วก็ยังมีจิตระลึกถึงความตาย หลวงพ่อจะมีข้อแนะนำเก้ากับผมอย่างไรบ้างว่าทำยังไงถึงจะไม่ กลัวความตายในจิตลึกๆของความรู้สึกของเป็นพระป่าจริงๆครับผม
เรื่องความตายนี่ไม่มีใครไม่กลัว กลัวความตายด้วยกันทั้งนั้น ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนเอาไว้ว่า กลัวได้อะไร กลัวให้โง่ทำไม มันอยู่ในสถานะไหนเราอยู่ในสถานะไหน เราก็ทำดีในสถานะนั้นทำดีให้ดีที่สุด เรื่องความตายเป็นของธรรมชาติคือกลัวหรือไม่กลัวมีคุณค่าเท่าเดิม
การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ทำให้ปราศจากความกลัว พระชยวุโธเล่าว่า ความรู้สึกนี้จะค่อยเป็นค่อยไป และฉันคิดว่าความมั่นใจของฉันค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วในที่สุด ฉันเห็นสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ในภาษาบาลี
อหัง ภันเต สัมภหุลา นานาวัตถุกาโยปาจิตติยาโยอาปัตติโยอาปันโนตาปฏิเทเสมิ
และตราบใดจิตใจยังไม่หลุดจากอำนาจกิเลส ย่อมพลาดพลั้ง
Persi อาวุโส
อามะภันเตปัสสามิ
ล่วงเกินพระวินัย
ไอติงอาวุโสสังเลยเส
พระพุทธเจ้าท่าน
สาธุสุโธภันเต
ฝากไว้ก่อนจะปรินิพพานว่า ธรรมะและวินัยนั้นจะเป็นตัวแทนของเราตถาคตในการล่วงไปแห่งเรา เพราะฉะนั้นเราจะเอาแต่ธรรมะไม่ได้เราต้องเคารพพระวินัยด้วยเพราะฉะนั้นธรรมะคือคำสอนพระวินัยคือข้อบังคับ
อหัง ภันเต สัมภหุลานานาวัตถุกาโยปาจิตติยาโยอาปัตติโย
พระพุทธองค์ ทรงรู้แจ้งความเป็นปุถุชน
อาปันโนตาปฏิเทเสมิ
จึงบัญญัติพระวินัยให้มีทั้งบท
อาสสีอาวุโส
อามะภันเตปัสสามิ
ลงโทษ และการแสดงความผิด
ไอติงอาวุโสสังเลยเส
เรียกว่า
สาธุสุโธ
ปลงอาบัติ
ภันเต สังวริสามิ สาธุสุโธ ภันเต สังวริสามิสาธุสุโธ
พอเราผิดแล้วเราก็ต้องแก้ไข
ภันเตสังวริสามิ
ท่านจึงเปิดช่องทางให้ ประมาณประจานตัวเองหรือเปิดเผยความผิดกลายเป็นคนที่รู้จักผิดก็ต้องรู้จักแก้ไขเป็นการลดอัตตาด้วยเป็นการ
สุโธ ภันเตสังวริสามิ สาธุสุโธภันเตสังวริสามิสาธุสุโธภันเตสังวริสามิ
โปร่งใสสะอาดด้วยเป็นพื้นฐานในการประพฤติปฏิบัติต่อไป
อหัง ภันเต สัมภอุลา ทุภาสิตาโย อาปติโย อาปันโนตาปฏิเทเสมิ
เปอร์ซิอาวุโส
อามะ ภันเต ปัสสามิ
ไอติงอาวุโสสังเลยเส
สาธุสุโธ ภันเต
สาธ
สังวริสามิ สาธุสุโธ
ุ
ภันเต สังวริสามิสาธุสุโธ
สาธุ
ภันเต สังวริสามิ
สาธุ